มอ๋อนิลินทำมาทำไมเออจะมีซีรีส์ไหมคะมีค่ะหาเงินก่อนเดี๋ยวทำซีรีส์นี้แสนดีกว่าไม่เอาหนูไม่อยาก,ยากให้ทำแสนดีไม่หนูอยากเล่นเป็นพี่น้องนินลินเอออยากเล่นเป็นพี่น้องอยากเล่นเป็นเหมือนน้องนีน่าที่มีเป็นที่มันเด็กเมียนทหาแล้วก็พักเนเด็กอย่างสึอกอ่ะก็เรื่องนั้นตอนแรกนั้นหนิงจะทำรู้อ่าแต่ว่าไม่ทันขอบคุณค<อ>่ะปานิล<อ>ินจันดีรับปากอะไรต้องทำใช่หนูกำลังหาเพลงตามเดจอยู่นะ สสวัดีม sí นี่เพิ่งกลับมาถึงเลยค่ะเห <tapping> นื่อยมากพูดเลยแล้วก็แวะไปบูธที่ Care Village แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปนี่ไงเข้าวไปขายไก่เต้นตรงไหนคะแม่นู่นโอเคแสนมเแ้นแค่ข้อหนึ่งนะไม่ได้ทั้งเพลงไม่ได้ไม่ได้ไม่โชว์ทั้งเพลงก็แย่แล้วเขาจะมาดูแล้วเขาจะมาดูเราทำไมอ่าวฮุกแรกทั้งเพลงห้ามใครอยากดูเต็มๆต้องไปดูโชว์ยูยฟังนี้ อ่าขอแชร์ด้วยนะคะคนละหนึ่งแชร์นะคะไม่ลงนะไลงเหมือนกันลงไหนหรอลงอะไร,รอ่ะลงเพืนโอ้โหอันนี้คือเขายังไม่ได้เต้นเต็มนะเต้นเต็มสวยกว่านี้อีกอะ 桥。 ไปดูเอโอ้โหโอ้โหอ่าเธอเต้นคนดูสี่พันกว่าคนเลยนะไปดูโซโล่เองใช่ปะจะบอกว่าโซโล่หนูเป็นพี่มาเบลนะหนูเป็นพี่พี่มาค่ะมีคนบอกว่าค่ายติดต่อน้องทีก็มีค่ายอยากได้น้องทั้งสองคนแล้วค่ะเดี๋ยวขอแม่หนิงเลือกก่อนค่ะแม่หนิงจะเป็นผู้จัดการมีเหรอใครคะฉันไม่บอกจังหวัดพวกเธอจะเก่งจริงจริงนะแม่หนิงจะให้ไม่จริง จริง, <S 1> <S 1> รงก็งนั้นอย่งบอกไม่ได้ความลักอ,อ้าวโอ้แล้แสนดีคืออะไรนะโอ้และแสนดีเต้นสวยมากค่ะขอบคุณค่ะถ้าใครอยากดูเต็มๆไปดูน้องวันชี่1 1เสิบเอ็ด ที่งานงานปีใหม่ไองานงานวันเกิดไองานอะไรนะเอ้ยชั้นห้าชั้นห้าพี่พี่พี่ชูบอก่าชั้นห้าที่เซ็นทรัลชิดลมกี่โมงสองโมงค่ะสองโมงสองโมงสองโมงที่เซ็นทรัลชิดลมเดี๋ยวมามีไปเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูพิมพ์ไปเองถ้าหนหนิ่งไม่พิมพ์อยู่อยู่หรออยู่ไม่อยู่ Nirian and Sandy are you going to be man no not today ใครมาเนี่ย อยากให้พี่หนิงเล่นซีรีส์กับพี่ธัญญาอีกค่ะยังไงคะแม่แก่แล้วค่ะรอดูเด็กๆด,ดีกว่าค่ะอยากเล่นกับแสนดีอยากเล่นอยากเล่นละครกับแสนดีเออมันจะสนุกมากอะ่ะแต่ว่าเราจะกันขำไม่ได้ลำคาญเดี๋ยวก็ตีกันไม่ละลายกันนะอาหารอยู่มาแล้วเนะี่ย n ว r n you're so cute ตอบให้เอามาค่ะเราจะเล่นใช่ะ I see you every night keep a l o ไหนหล่ะมามาแก้เดี๋ยวจะทำช่อตแล้วแล้วเพลงที่จะร้องร้องเพลงอะไร Situation แข่งเมื่อกี้หน้าเหรอไม่ันนี้เดชัยย่แล้ว Situation ชิพร้องไง Situ แล้วอัดออกมาแล้วไม่เอาไม่ให้ได้ขอร้องขอร้องสดคนละท่อนได้ไหมไม่ร้องท่อนโซโล่ไงอ่ะมาเนี่ยสองเราอยู่ก็ร้องมาร้องไงนะไอ้เรื่องนี้นี่ลินอืม